Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีค่ะอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป อ่า random reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อาจจะบอกการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่อยากปรึกษานะคะเข้ามา มาดูรีวิวได้ที่ชุมชนนะคะ ก็จะมีรีวิวเยอะมากเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ จะมี ไลน์ แอดนี่นะคะ แอดไลน์มานะคะ ถ้าคนที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้า โดนแฟนทิ้ง โดนแฟนนอกใจนะคะ แฟนไปมีบุคคลที่สามนะคะ ใครที่อยากได้แฟนเก่ากลับมาทำยังไงดีให้แฟนเก่ากลับมานะคะ แอดไลน์มาถามได้นะคะ จริงๆถามได้ทุกเรื่องนะ แต่ว่าบี้แนะนำสองเรื่องนี้นะคะ อย่าพลาดนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเครื่องรางนะคะ บี้บอกอย่างรวดเร็วเลยนะ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ชิ้นที่ขายดีที่สุดคือน้ำมันเสน่ห์ ทุกชิ้นเนี่ยจะบอกเลยว่า เอ่อเป็นของอาจารย์เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สายขาวไม่มีผีแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดปลุกเสกปังมากนะคะ น้ำมันเสน่ห์ดึงดูดแฟนเก่ากลับมา ทำให้เขาโดนใจ ทำให้คนที่เราชอบชอบเรา ดึงดูดเนื้อคู่ความรักการงานการเงินได้หมดนะคะ สวดมนต์เนาะ คู่กับอันนี้นะคะ จะดีมากเลยสีผึ้งนะคะ เป็นลิปอันนี้ใช้แทนน้ำหอมได้ เป็นลิปลิปสีใสนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรก็เป็นจริงไปหมดเลยนะคะ สั่งอะไรใครก็ได้ โน้มน้าวใจใครก็ได้นะคะ ไทยทั้งได้ความรักหรือการงานก็ได้นะคะ ใครที่พูดอย่างบาร์บี้อย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ ส่วนน้าหน้าทองนะคะ แป้งนะ สามารถใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ มีทั้งหมดสามเบอร์นะ หนึ่ง สอง สาม นะคะก็คือจะช่วยเหมือนประมาณว่าเราลงนะเมตตามหานิยมนะคะ ใครที่เป็นรักตัวเลือกหรือว่า เอ่อการงานมีคู่แข่งนะคะ คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกหรือเป็นคนที่ชนะเสมอนะคะ เหมือนลงนะทุกๆวันมีความเมตตาเอ็นดูทุกๆวันนะคะ ส่วนเพนดูลัมนะคะ จะช่วยในเรื่องของการดูดวง แล้วก็เป็นหินเสริมมงคลในด้านต่างๆนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้ถึงประมาณกลางเดือนนะคะ มีโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งนะ เดี๋ยวบี้จะปิดโปรแล้วนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค มาดูซิว่าคนที่คุณถามถึงคิดยังไงกับคุณนะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แต่คือในอดีตนะคะ คนคนนี้เขามีการโกหกนะคะ มีการทำลับหลัง หรือมีการทำไม่ดีกับคุณเอาไว้นะคะ ณ ตอนนี้นะ เขากำลังรู้สึกว่าเขาโดนเวรกรรมนะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ บี้บอกเลยนะว่า เขา ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ เพราะว่าคือเมื่อก่อนนะคะ บี้รู้สึกว่าคุณน่ะ ดีกับเขามากนะคะ ไพ่ Two of Cups คุณใส่ใจ คุณสนใจเขา คุณมอบถ้วย มอบความรักให้กับเขา นะคะ เขาเองต่างหากที่ คือเขารู้สึกว่าคุณน่ะจะต้องอดทน หรือคุณอดทนได้นะคะ เมื่อก่อนคือเขาเหมือนแบบ รู้สึกว่าคุณน่ะจะต้องทนเพื่อเขา คุณอดทนได้เพื่อเขาเสมออะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันหนึ่งอ่ะ คือเหมือนประมาณว่ามันคนเราอ่ะมันทนได้นะ แต่ว่ามันน่าจะมี แม็กซิมัม หรือมีลิมิตเนาะ คือพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาอาจจะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว หรือมีการทอดทิ้งคุณนะคะ โดยการที่โกหกปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง คนคนนี้นะ บี้บอกเลยว่าเหมือนเขาโดนเวรกรรมนะคะ เขาเหมือนแบบ เขา เขารู้สึก ว่าเขายังมีความรู้สึกให้กับคุณ เหมือนเขาเป็นคนที่ทิ้งคุณไป หรือเดินห่างออกไป หรือทำอะไรที่มันแบบ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบอะค่ะ มีความไม่ซื่อสัตย์ทั้งๆที่ตัวคุณน่ะก็ดีกับเขามากๆ เขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปนะคะ อืม มันมีการโกหก การปิดบัง การทรยศหักหลังนะ ก็เลยทำให้จบ จบจริงๆ เจ็ดดาบนะคะ อืม ก็คือไม่ว่าเขาอะทำอะไรไม่ได้นะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าตัวเขาอะเป็นฝ่ายที่ ที่ คบซ้อนหรือว่าเหยียบเรือสองแคมเองนะ ตัวคนคนนี้เขาอาจจะมีแฟนหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ เขาเป็นคนที่ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน มันเกิดขึ้นประมาณนี้เองอะ คือมันเหมือนแบบ ถ้าพูดตรงๆก็คือช่วยไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนแบบเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันพังอะ เพราะว่าเขาอะมีความไม่ซื่อสัตย์นะคะ เราบี้รู้สึกว่าเหมือนเขากำลังโดนเวรกรรมนะ ตอนนี้นะคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้น ชัดเจนมากเลยนะคะ ตัวคุณเองน่าจะ โดน ในเรื่องของรักสามเศร้านะ กับคนคนนี้อ่ะ เขาน่าจะคบซ้อนนะคะ การที่เขาคบซ้อนนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจบลง แล้วหลังจากนั้นนะ บี้บอกเลยว่าเขา ลืมคุณไม่ได้นะคะ เขาเหมือนแบบ เขาไม่สามารถที่จะ เอาคุณออกจากใจหรือเอาคุณออกจากความรู้สึกได้เลยนะ หลังจากที่เขาทำกับคุณเอาไว้แบบ ในเรื่องของการคบซ้อนน่ะนะคะ เหมือนเขากำลังโดนเวรกรรมเล่นงานนะคะ ขึ้นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตากับไพ่กรรมนะ มาดูซิว่า เอ่อ กรรมเรื่องอะไร กรรมที่ทิ้งคุณไปนั่นแหละ เขาเลือกที่จะเดินจากคุณไปเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ เพื่อไปชัดเจนกับ กับคนอื่นอะนะ เพื่อไปให้ความยุติธรรมกับคนอื่นนะคะ เขาเลือกที่จะเดินออกไปหาเรื่องทะเลาะ บอกว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เดินออกจากคุณกระทันหัน เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ไปมอบความชัดเจนให้กับคนอื่นนะ ตอนแรกอะเขาก็มีความสุขดีนะ เหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะมันค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ เขาเลือกตามความถูกต้องเพื่อเขาไปชัดเจนกับอีกฝั่ง เขาเหมือนจะแฮปปี้ดีนะ แต่บี้บอกเลยนะคะว่าเขาไม่มีความสุขเลย ตอนแรกๆเขาไปอะเขาเหมือนจะแฮปปี้นะ แต่เขาเป็นฝ่ายที่เหนื่อยนะคะในความสัมพันธ์นั้น เพราะ ตอนที่เขาคบกับคุณน่ะ คุณดีกับเขามาก แต่เขาไม่เห็นคุณค่า เขาอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แต่พอเขาไปกับฝั่งนู้น คือเขาจำเป็นจะต้องวิ่งไล่ตามฝั่งนู้น เขาค่อนข้างไปแล้วเขาจะคิดว่าเขาอยากจะจริงจังกับฝั่งนู้นนะคะ แต่ เขาเหนื่อยมากนะคะ แล้วเขาก็โดน สิ่งที่ สิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาก็โดนการหักหลัง นะคะ โดนการคบซ้อน มาอีกทีหนึ่งนะ สิ่งที่เขาทำกับคุณ เขาไปจริงจังกับคนอื่น แล้วคนคนนั้นก็ทำกับเขาแบบนี้เหมือนกัน นะคะ คุณอาจจะเคยต้องแบบพยายามเพื่อเขา ต้องดีกับเขา ตัวเขาเองก็ต้องไปทำดีไปพยายามกับคนอื่นนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะเป็นอิสระ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินหันหลังจากเขาไปแล้วนะคะ เขารู้นะว่าคุณ move on จากเขาได้ยากมากเลยอะ หมายถึงว่าเขา เขาเคยรู้นะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะรักเขามาก แต่สุดท้ายแล้วอะ เขาก็ทิ้งคุณไปอยู่ดี เขารู้ด้วยนะว่าที่ผ่านมาคือคุณแบบ move on จากเขายากมากนะคะ บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาเฝ้าดูคุณตลอดเลยนะ หลังจากที่เขาเลิกกับคุณไปอะ เขาดูว่าคุณแบบเพ้อถึงเขาไหม เขาดูว่าคุณน่ะยังแบบอะไรถึงเขาหรือเปล่า แล้วเขาก็รู้ความเจ็บปวดด้วยนะคะของคุณที่ว่าคุณรักเขาแค่ไหน คุณแบบมีความรู้สึกยังไงกับเขาอย่างเงี้ย คือเขารับรู้ได้นะคะ แต่เขาก็ยังเลือกนะคะที่จะทำแบบนั้นกับคุณอยู่ดี เขาเลือกที่จะไม่ให้สถานะคุณ เขาเลือกที่จะปล่อยคุณไป ให้คุณเป็นแฟนเก่าของเขา เขาเลือกที่จะไม่ให้ความชัดเจนกับตัวคุณ เขาเลือกที่จะทำให้คุณน่ะต้องมีคำถามในใจว่าเราทำอะไรผิด ทำไมถึงไม่เลือก ทำไมถึงปล่อยให้ทุกอย่างมันคาราคาซังแบบนี้ เขาเลือกที่จะเดินออกห่างจากคุณมานะคะ เพื่อไปมีความสุข เพื่อไปมีตัวเลือกอื่นเนาะ แต่ในสุดท้ายนะคะ บี้รู้สึกว่าตัวเขาเองต่างหากแหละที่ลืมเราไม่ได้ อืม จริงๆนะคะ บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับเรา อยากจะกลับมาแก้ไข อยากจะกลับมาแบบทำอะไรก็ได้ให้มันถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนแบบมันเป็นแผลในใจของเขามาเสมอเลย การที่เขาแบบทอดทิ้งคุณ ให้คุณจะต้องแบบอยู่คนเดียวนะคะ เขารู้ด้วยนะ ตอนที่เขาอะทิ้งคุณไปอะ เขาเลือกที่จะไปมีความสุขกับอีกฝั่งหนึ่ง เขารู้ด้วยนะว่าคุณน่ะตัวคนเดียว เขารู้ด้วยนะว่าทุกๆวินาทีที่คุณแบบ ที่คุณมีชีวิตอยู่หลังจากที่ไม่มีเขาแล้วอะ เขารู้ว่าคุณน่ะมีความทุกข์ทรมานอะไรต่างๆ แบบ เยอะแยะมากมาย แต่เขาก็เลือกที่จะเห็นแก่ตัวนะคะ แล้วก็ไปเสพความสุขของตัวเขาเองอะ อืม เขารู้ทุกอย่างนะคะว่าคุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจกับเรื่องราวของเขาแค่ไหน แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำแบบนั้นนะ ซึ่งความทรมานนั้นนะคะ หลังจากที่คุณทรมานในเรื่องของเขานะ หลังจากนี้บี้บอกเลยนะว่าเขาจะได้รับความทรมานนั้นเอง เขาเหมือนแบบ เขาต้องกลายเป็นเหมือนแบบ คนที่เฝ้ามองคุณน่ะ อยู่ไกลๆอะ อืม เพราะเหมือนแบบว่าจะต้องยอมรับในการกระทำของตัวเองอะค่ะ กรรมคือการกระทำใช่ไหม เขาเลือกที่จะทิ้งคุณไป เขาเลือกที่จะไม่เลือกคุณ แต่วันนี้คือเขามาเสียดายคุณ แล้วสิ่งที่เขาทำได้มากที่สุดณตอนนี้คือการเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ คุณดูมีความสุข คุณดูอยู่ได้ด้วย โดยที่ไม่มีเขา คุณดูแบบ หลังจากที่คุณเจ็บปวดเรื่องเขาเสร็จแล้วอะ คือเอาจริงๆนะ เขาแทบจะคิดว่าคุณไม่น่าจะ move on จากเขาได้ด้วยซ้ำ หลังจากที่คุณหายเจ็บปวดจากเขาแล้วอะ คุณดูมีแบบ มีความสุขอะ คุณดูมี มีชีวิตที่ดีมากอะ หลังจากที่ไม่มีเขา คุณแบบ ดูแลตัวเองได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกเหมือนแบบ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ แต่เหมือนแบบเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาทำอะไร ลงไปอะไรอย่างเงี้ย คือพี่รู้สึกว่า นั่นแหละคือเวรกรรมที่คนคนนี้ได้รับจากคุณเนาะ หลังจากที่เขาแบบ ไม่เลือกคุณน่ะ เออ ไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณน่ะ ทั้งๆที่แบบว่าวันนี้เขารู้แล้วนะว่าคุณคือคนที่มีค่า อะไรอย่างเงี้ย คนเรามันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ มีราศีกุม ราศีกัน ราศีตุล ราศีกรกฎ กุมกันตุลกรกฎ Romance Angel นะคะ นางฟ้าอยากบอกอะไร Let go of control issue codependency worth waiting for wedding soulmate forgive and learning love yourself first make the effort financial and career it's safe for you to love retreat วิจะพยายามเปิดนะ release your ex soulmate โอเค keep your phone open mind ทำไมถึงเปิดเยอะนะคะ วี่มีความรู้สึกว่ามัน มันเหมือนคุณอะทำอะไรไม่ได้คุณต้องปล่อยไปนะคะ สถานการณ์นี้นะ พยายามคิดในแง่บวกไว้ รอคอยนะคะ เวลาจะเป็นคำตอบด้วยตัวคุณเอง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณขอพรมาก็ได้นะคะ อันดับแรกคุณต้องรักตัวเองก่อนนะ แล้วก็มันอาจจะมีการไปถึงขั้นแต่งงานกันได้เลยนะคะ แต่ว่ามันต้องมีการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้มีบทเรียนซึ่งกันและกันก่อนนะคะ ให้เขาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ คุณไม่ต้องพยายามอะไรแล้วนะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้มัน safe นะคะ มันปลอดภัยที่จะรัก คุณโฟกัสแค่ในเรื่องของการงาน การเงิน การประสบความสำเร็จพอนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นจะต้องจากจากกันมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพื่อที่ทำให้คนทั้งสองคนน่ะรู้ว่าเราทั้งสองอะขาดกันไม่ได้นะคะ ไปฟังเพลงอยู่อย่างเหงาๆของ Peacemaker ดูนะคะ อยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ เออ เสียงอุบาทมากนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะคะ อ่ะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะ ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาว่าเราอาจไม่ได้เกิดเพื่อคู่กันนะคะ ตอนแรกคือเขาคิดแบบนั้นนะ ฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอ เออ เอาสิ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่รักแรงเกลียดแรงอะ ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะตัดใจออกจากคุณเนาะ เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว พอหลังจากที่ตัดออกไปเขาก็รู้ว่าคุณน่ะคือคนที่แบบรู้ใจเขาที่สุดแล้วอะ ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา พอห่างปุ๊บก็มีความคิดถึงเนาะ อยากจะพูดตรงๆกับเธอแต่ไม่กล้านะคะ อ่ะ เขาอยากจะพูดอะไร ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป เออ ประมาณนี้นะคะ ก็อยากกลับมาง้อแหละ อืม แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะ เพิ่งมารู้ทีหลังนะคะ ไปฟังเพลงรู้ตัวช้าของโจป๊อปนะ แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวอยากเรียนดูดวง อยากซื้อของ แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด บาบี้ชิสานะคะ กลางเดือนนี้จะปิดโปรโมชั่น สองแถมหนึ่งนะ รีบๆนะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย